ภิกษุทั้งหลาย แต่ชาติที่แล้วมา แต่อดีต ตถาคตได้เคยเจริญเมตตาภาวนา ตลอดเจ็ดปี จึงไม่เคยบังเกิดในโลกมนุษย์นี้ ตลอดเจ็ดปี สังวัตกัปและวิวัตกัป ในระหว่างกาล อันเป็นสังวัตกัปนั้น เราได้บังเกิดในอาภัสรพรหม ในระหว่างกาลอันเป็นวิวัตกัปนั้น เราก็ได้อยู่พรหมวิมานอันว่างเปล่าแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ในกัปนั้น เราได้เคยเป็นพรหม ได้เคยเป็นมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครครอบงำได้ เป็นผู้เห็นสิ่งทั้งปวงโดยเด็ดขาด เป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ภิกษุทั้งหลาย เราได้เคยเป็นสักกะ ผู้เป็นจอมเทวดานับได้สามสิบหกครั้ง เราได้เคยเป็นราชาจักรพรรดิ ผู้ประกอบด้วยธรรม เป็นพระราชาโดยธรรม มีแว่นแคว้นจดมหาสมุทรทั้งสี่เป็นที่สุด เป็นผู้ชนะแล้วอย่างดี มีชนบทอันบริบูรณ์ ประกอบด้วยแก้วเจ็ดประการ นับด้วยร้อยร้อยครั้ง ทำไมจะต้องกล่าวถึงความเป็นพระราชาตามธรรมดาด้วย ภิกษุทั้งหลาย ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ผลวิบากแห่งกรรมอะไรของเราหนอ ที่ทำให้เราเป็นผู้มีฤทธิ์มากถึงอย่างนี้ มีอานุภาพมากถึงอย่างนี้ ในครั้งนั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ผลวิบากแห่งกรรมสามอย่างนี้แล ที่ทำให้เรามีฤทธิ์มากถึงอย่างนี้ มีอานุภาพมากถึงอย่างนี้ วิบากแห่งกรรมสามอย่างในครั้งนั้นคือ ผลวิบากแห่งทาน การให้ ผลวิบากแห่งธรรมะ การบีบบังคับใจ ผลวิบากแห่งสัญญมะ การสำรวมระวัง ดังนี้